สวัสดีครับ เช้านี้ก็จะพามาชมสวนทุเรียนนะครับ ที่บอกนะครับไว้ว่าจะรีวิวให้ทุกคนมาดูนะครับ โอเคนะครับผมเดี๋ยวไปดูกันเลยนะครับ สวัสดีครับ วันนี้เราก็ ตื่นเช้ามานะครับ อยู่ที่บ้านสวนชุมพรนะครับผม ที่บรรยากาศนะครับ จากระเบียงบ้านมองไปที่สวนนะครับ Morning นะครับ ทุกคนเลยนะครับ โอเคนะครับ เราก็จะพากันเดินเข้ามานะครับ ในสวนนะครับ นี่เลย อันนี้จะเป็นต้น มังคุดนะครับ มังคุดยังเพิ่งออกดอกแค่นี้เองนะครับ นี่เลย นะครับ ก็พาชมสวนนะ <laughs> จริงๆจะบอกว่ามันกว้างมากนะ มันมีทางโซนรอบบ้านหมดเลยนะครับ นี่ก็จะเป็น พืชนะครับที่บ้านคุณที่ป้าปลูกกันไว้นะครับ ก็จะมีแซมๆนี่ต้นมังคุดนะครับ มังคุดก็ยังเนี่ยยังออก นี่เลยผมให้ดูทุเรียนต้นแรกที่ผมแบบเดินมาเจอก่อนนะครับ นี่คือทุเรียนต้นที่ <laughs> เจอเป็นต้นแรก อ่ะอยากจะบอกว่าเวลามันออกดอกมันออกแบบนี้ นี่นี่นี่ เห็นไหมนี่คือดอกทุเรียนนะครับ นี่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 คือมันจะออกแบบนี้แหละ แต่มันก็จะเหลืออยู่แบบ น้อยนะ มันก็จะร่วงแล้วก็ที่บ้านก็จะตัดออกนะครับ เพราะว่ามันออกเยอะมากนะครับ กิ่งอย่างเงี้ยถ้าเอาลูกไว้มันก็ไม่ไหวนะ โอเค นี่ผมก็จริงๆมันมีทางนู้นนะทางด้านนู้นน่ะ ก็คือมันก็เดินไปอีก แต่ผมจะพามาฝั่งนี้นะครับ ฝั่งนี้มันไม่ค่อยรกเท่าไหร่นะครับ อันนี้ต้นทุเรียนต้นนี้ก็อยู่มานานมากแล้วนะครับ ต้นใหญ่มากนะครับ เมื่อวานนี้ก็มาเดินดูตอนมืดๆ แต่มันก็ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ มันไม่ค่อยเห็นแล้วอ่ะ เนี่ยมันจะออกแบบเนี้ยครับ แล้วเดี๋ยวพอมันเริ่มใหญ่ขึ้นเขาก็จะแต่งกิ่งให้มันเหลือน้อยลงนะ เพราะว่ากิ่งมันเอาไม่ไหวนะครับ นี่มาต่อกันที่ต้นนี้นะ นี่มันจะออกแบบนี้ นี่คือลูกทุเรียนนะครับ นี่มันจะเป็นแบบนี้ นี่เห็นไหมปะคือมันเยอะมากอะ่ะ แล้วเขาก็ต้องค่อยๆเล็มออกนะครับ นี่คือลูกทุเรียนนะครับ เมื่อวานนี้พ่อพามาเดินดูตอนเย็นแล้วมันก็ เยอะ นี่พอเมื่อกี้นะเห็นไหมที่มันเป็นแบบลูกพวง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 อ่ะใช่ไหมครับเขาก็จะตัดออกเห็นไหมนี่นะขั้วมันก็จะแหว่งไปเห็นไหมขั้วมันแหว่งไปเขาก็จะตัดออกนะครับเขาก็จะเหลือไว้ไม่กี่ลูกนะครับ เพราะว่ามันก็ไม่ไหวจริงๆนะครับนี่คือเริ่มแล้วถามพ่อแล้วว่าอีกประมาณกี่เดือน พ่อก็บอกอีกประมาณ 3-4 เดือนนะครับ มันก็จะลูกใหญ่เก็บกินได้นี่คือต้นนี้คือ เขาแต่งกิ่งแล้วนะครับ แล้วก็มีบางลูกเนี่ยที่มันโตแล้วเห็นไหมนี่เดี๋ยวผมซูมให้ดู เห็นไหมเห็นไหมเนี่ยมันเริ่มอะไรอย่างเงี้ยละ โอเคนะครับ ก็นี่เลย ต้องบอกว่าปีนี้ออกค่อนข้างเยอะมากนะครับ มาดูต้นนี้อีกต้นหนึ่งนะครับ ต้นนี้ก็เป็นต้นที่อยู่มานานละ นี่เลยดูที่โคลนมันนะครับที่โคลนมันนะ เนี่ยมันจะออกแบบนี้เลยเห็นไหมโอ้โหนี่ต้นนี้ถือว่าเด็ดนะเนี่ยคือต้นนี้อยู่ริมน้ำ นี่เห็นไหมเห็นไหม โอ้โห เต็มไปหมดเลยนะครับ โอเค แล้วก็ นี่ดูต้นนี้เลย นี่ต้นนี้ก็เยอะแล้วฝั่งนู้นคือ นี่คือขุดบ่อเองนะ ขุดบ่อเองนะครับ นั่นคือพื้นที่ที่กำลังปลูกทุเรียนเพิ่มนะครับคือ ดูดิเริ่มโตแล้วเห็นไหมเห็นไหมเต็มไปหมดเลยนะทางนู้นนะโอเค นี่ก็เป็นอีกต้นหนึ่งนะครับที่ คิดว่าน่าจะดกอยู่นะครับเนี่ย คิดว่าน่าจะดกนะครับ คือจะบอกว่า พ่อเขาดูแลความสะอาดดีมากนะครับต้นไม้ต้น คือแบบไม่รกอ่ะคือจะบดดูเนี่ยดูดิพื้นที่เดินแบบ สบายมากนะครับไม่รกเลยนะครับดูดิ ฝั่งนู้นนู่นทุเรียนนะครับฝั่งนู้น นี่เลยมาดูอีกต้นหนึ่งนี่ตื่นตาตื่นใจมากนะครับดูด้านล่างนะครับนี่ นะครับแล้วก็ดูนี่นะครับนี่เต็มไปหมดเลยครับต้นนี้ถือว่าดกมากนะ เนี่ยครับ ให้ทุกคนดูเห็นปะเห็นปะ นี่เลยเห็นไหมครับโห นี่ลูกเท่าไหร่นะเกือบฝ่ามือละ เห็นไหม เนี่ยลูกเท่าเกือบฝ่ามือละเห็นไหมครับนี่คือต้องบอกว่าทุเรียนน่ะอร่อยทุกที่แหละ คือถ้าเราตัดตอนที่มันแก่จัดๆอ่ะแล้วเราก็ได้ทุเรียนแก่จัดอ่ะมันอร่อยทุกที่นะ แต่ส่วนใหญ่ที่มันแตกต่างกันคือ บางที่ตัดแค่60หรือ70อะไรอย่างเงี้ยเวลามันแก่มันก็ไม่จัดมันก็ไม่อร่อยไงแต่ถ้าเรา สวนเองเงี้ยเราก็เลือกได้ไงว่าเราจะเอากินแบบแก่จัดอะไรเงี้ยเราก็รอมันหน่อยอะไรเงี้ยครับ คือโหเนี่ยผมอยากให้ดูต้นนี้เลย คือต้นนี้มันเป็นต้นที่แบบ โอ้โหดกมากครับ คือถ้าออกทุกลูกนี่ต้นนี้ผมว่าโอ้โหหลายตันนะ ดูจากดอกที่ออกนะ คือมันเยอะมากจริงๆนะครับนี่เลยดูนี่ดูนะเนี่ยโอ้โหเนี่ยลูกเท่าคือลูกใหญ่แล้วแหละดูดิเห็นไหมนะดูดิโอ้โห อร่อยทุกสวน confirm นะครับถ้าแก่จัดจริงๆแล้วค่อยตัดนะครับ นี่เลยเดินพามาด้านท้ายละ ทางนั้นก็จะเป็นแปลงทุเรียนนะครับที่พ่อเขาลงเพิ่มนะครับนู่นเลยนะครับยาวไปถึงนู่นเลยนะครับนู่นยาวไปถึงนู่นนี่ให้ถ่ายโดยรอบนะครับให้ดู ว่า เป็นอย่างไรนะครับ ส่วนทางด้านนู้นผมจะให้ดูเลย ทางด้านนู้นก็จะเป็นสวนปาล์มนะครับ คือปาล์มตัดได้แล้วว่าทลายหนึ่งโห20-30 โลอ่ะ ผมเคยแบกมาทีหนึ่งนะ คือเคยช่วยพ่ออ่ะ โอ้โห ทลายหนึ่งแบบไม่ไหวอ่ะมันใหญ่มากนะครับ ปาล์มแบบโอ้โห ใครไม่เคยยกปาล์มนี่ไม่รู้หรอก โอ้โหแล้วนี่คือต้นปาล์มคือใหญ่มากอ่ะคือสูงกว่าผมเยอะประมาณ โหผมว่า สูงเกือบ10 เมตรแล้วมั้ง เนี่ยครับนี่คือสวนปาล์ม วันนี้ก็น่าจะไม่มีการตัดปาล์มนะครับเพราะว่าเคยมาช่วงที่พ่อตัดเนี่ยโอ้โห สนุกมากนะครับนี่คือต้นปาล์มนี่พามาเดินในสวนปาล์มต่อนะครับ สวนปาล์มพ่อเขาก็ดูแล สะอาดมากๆเลยนะครับ โอเคนะครับ คือมันยาวมากนะยาวไปถึงนู่นนะครับโดยรอบบ้านนู่นคือตัวบ้านนะครับ บ้านสวนชุมพรนะครับโอเคนะครับก็ ที่บอกว่าจะมารีวิวให้ดูนะครับก็รีวิวแล้วนะครับติดตามกันนะครับเดี๋ยวถ้ามันโตหรือมันออกเดี๋ยวมาใกล้ๆแล้วเดี๋ยวจะถ่ายให้ดูอีกทีหนึ่งนะครับก็ฝากไว้นะครับผมสวนทุเรียนชุมพร